สวัสดีครับ NVK ครับ วันนี้ก็จะขอแนะนำครับ ให้รู้จัก AX Hybrid Pro นะครับ ชุด kit นะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับก็จะประกอบตามหน้ากล่องเลยนะครับ มี PIR นะครับ มี Key Fob นะครับ มีตัวpanel นะครับ มี ตัว คล้ายๆตัวการ์ดนะครับ มี Keypad นะครับ แล้วก็มี Wireless Magnetic ครับ รวมอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากตัว AX Pro ปกติก็คือมีการใช้การเชื่อมต่อแบบสายเข้ามาเชื่อมต่อด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับให้มาดูที่ตัว Panel ก่อนนะครับ ตัว Panel นะครับจะมีการเชื่อมต่อนะครับ LAN นะครับให้ออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เชื่อมต่อฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะทำให้เชื่อมต่อมายังตัว Keypad นะครับ จะใช้ทางด้านซ้ายมือนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ สามารถดูคู่มือในกล่องได้เลยนะครับ จะมีรูปอยู่นะครับ และให้เรานะครับมาสังเกตตัวอักษรด้านล่างนะครับ เพื่อต่อให้ตรงกันนะครับ ต่อเข้ามายังตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราต่อมายังอุปกรณ์แล้ว อุปกรณ์ก็จะ ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็มีปุ่มให้กด นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราต้องการ อันนี้ keypad นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัว control อุปกรณ์นะครับ ในการสั่งเปิดการป้องกัน ปิดการป้องกันนะครับ หรือว่าอะไรอื่นๆนะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์ครับที่มาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว PIR detection นะครับ ซึ่งตัว PIR detection เนี่ยครับ ก็จะใช้การเชื่อมต่อแบบสาย 4 เส้นนะครับ ก็คือจะต้องมีไฟ 2 เส้นนะครับ แล้วก็มีตัวที่ต่อออกมาจาก Z นะครับ แล้วก็คอมของอุปกรณ์นะครับ ยกตัวอย่างของ PIR นี้ครับ สาย 4 เส้นจะอยู่ที่บวกลบนะครับ แล้วก็ Alarm in แล้วก็ Tripper เป็น out นะครับ จะถูกต่อเข้ามาที่ส่วนของ ไฟนะครับ 2 เส้นนะครับ แดงดำนะครับ แล้วก็เขียวขาวจะต่อที่คอมแล้วก็โซนนะครับ เมื่อต่อแล้วนะครับ ไฟจะติดใช้งานกระพริบนะครับ เมื่อการใช้งานกระพริบนะครับ ไฟสีน้ำเงินกระพริบคือเขาจะตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นะครับ ถ้ามีอะไรขวางเขาเขาก็จะกระพริบขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับที่แถมมาให้ในกล่องที่เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่ออย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือ Magnetic Door Lock นะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อ Magnetic Door Lock ครับง่ายมากครับ ใช้เพียงสายแค่ 2 เส้นเท่านั้นนะครับ ต่อที่โซน นะครับ แล้วก็คอมได้เลยนะครับ จะไว้โซน 1 2 3 อันนี้แล้วแต่ลูกค้าดีไซน์ได้เลยนะครับ ใช้เพียง 2 เส้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ทางชุดนะครับก็จะแถมตัว keypad นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทมาให้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับรีโมทสามารถเมื่อ add ไปแล้วนะครับ สามารถกดได้เลยนะครับว่าเราจะออกจากบ้านแล้วให้เปิดการป้องกัน หรือว่าเรากลับมาบ้านแล้วให้ปลดล็อกการป้องกันนะครับ ส่วนของตัว keypad ครับ เราจะต้องมาสแกนที่ panel นะครับ ซึ่งจะนิยมติดไว้บริเวณที่จะออกจากบ้านนะครับ ให้เรานำ panel มาสแกนได้เลยครับ สแกนครั้งแรกนะครับ อุปกรณ์ก็จะเปิดการป้องกันนะครับ เมื่อมีอุปกรณ์อะไร หลุดออกจากกันนะครับ เหมือนประตูนะครับ ถูกเปิดมาโดยการป้องกันอยู่ก็จะร้อง alarm ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ การปิดการป้องกันนะครับ ก็จะสามารถแตะอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดการป้องกันได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะเหมือน AX Pro ปกตินะครับ สามารถต่อเข้าแอปพลิเคชัน Hik-Connect หรือ Hik-Partner Pro เพื่อมอนิเตอร์ผ่านมือถือบนแอปพลิเคชันได้นะครับเนี่ยครับการแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้น และการ wiring เบื้องต้นนะครับ ของอุปกรณ์ AX Hybrid Pro นะครับ ขอบคุณมากครับ